ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนนี้ในปักแรกของเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกุม ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับภาระเกี่ยวเรื่องของการงานค่อนข้างมากช่วงนี้อยากให้ชาวลัคนาราศีกุมอย่าเพิ่งคาดหวังเกี่ยวเรื่องของการงานที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับการตอบรับในสิ่งที่ดีมากจนเกินไปเพราะคุณอาจจะยังไม่ได้สมปรารถนาเกี่ยวเรื่องความสำเร็จของงานในช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้อยากให้คุณระมัดระวังและวางแผนให้ดีไม่อย่างนั้นความเสียหายอาจจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับการทำงานของบริวารหรือลูกน้องก็อาจสร้างปัญหาให้กับคุณได้การงานสำหรับคนที่มีหุ้นส่วนหรือคู่ค้าอยากให้คุณระมัดระวังหรือตรวจสอบให้ดีว่าเขามาแล้วตั้งใจที่จะทำการเจรจาหรือทำการค้ากับคุณได้เป็นอย่างดีจริงๆหรือไม่เพราะอาจจะมีการหักหลังหรือวางแผนหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็อาจเป็นไปได้ดังนั้นในเรื่องที่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ก็อยากให้พุ่งเป้าเป็นพิเศษก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดจากการทำงานหรือความไว้เนื้อเชื่อใจของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ดังนั้นการงานในช่วงนี้ขอให้คุณระมัดระวังก็จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆจากใหญ่ก็จะกลับกลายมาเป็นเล็กทำให้คุณมีความพึงพอใจเกี่ยวเรื่องของงานบ้างยังไงเสียในช่วงต้นเดือนนี้ก็อยากให้คุณระมัดระวังหรือค่อยๆการทำงานหรือค่อยๆวางแผนการทำงานไปก็จะช่วยคุณได้มากเลยทีเดียวสำหรับทางด้านการเงินในปักแรกในเดือนมิถุนายนของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้การเงินของคุณคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการทำงานอยู่บ้างแต่คุณก็จะได้รับเงินมาอย่างฟุกๆหรืออาจจะเป็นก้อนเงินหรืออาจจะเป็นเงินก้อนที่คุณคาดไม่ถึงว่าคุณจะได้รับการเงินของคุณส่วนใหญ่แล้วจะมาจากการที่คุณสามารถพูดจาตกลงหรือเจรจาการค้าเกี่ยวกับการทำงานของคุณก็จะสร้างรายได้หรือโชคลาภให้กับคุณมากพอสมควรคุณจะมีโชคจากตัวคุณเองจากการทำงานที่เหนื่อยหรืออาจจะต้องรับภาระในการทำงานที่จะต้องรับผิดชอบแต่คุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้หากคุณมีความพยายามและความตั้งใจจริงและอดทนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับก็จะมาจากฝีมือและความอดทนของคุณนั่นเองการพยายามของคุณครั้งนี้ยังมีคนคอยให้การสนับสนุนยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนและให้ทางออกกับคุณได้เป็นอย่างดีขอให้คุณมีความเชื่อมั่นและมีความตั้งใจแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง การเงินของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆหรือได้รับโอกาสดีๆจากสิ่งที่คุณทำในอดีตที่ผ่านมาก็จะสามารถทำให้การเงินของคุณโปร่งฉลุยได้ในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีกุมในปักแรกในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนโสดช่วงนี้คนโสดอาจจะได้พบปะกับคนต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะมีการเดินทางที่อาจจะทำให้คุณได้พบปะกับคนใหม่ๆชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองเป็นคนที่เก่งฉะนั้นคุณเป็นคนที่มองคนขาดฉะนั้นในช่วงนี้หากใครเข้ามาหาคุณคุณก็จะสามารถอ่านเขาออกว่าเขาเข้ามาหาคุณในลักษณะไหนไม่สามารถมีใครมาหลอกลวงคุณได้แต่คุณก็อย่าประมาทในการคบหาใครก็แล้วแต่บางทีคนกันเองหรือความไว้เนื้อเชื่อใจก็อาจจะเป็นจุดบอดของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ก็อาจจะถือว่าอยู่เป็นโสดก็อาจจะดีกว่าแต่ถึงเวลาจะมีช่องทางที่จะให้คุณได้พบปะได้อย่างแน่นอนรวมทั้งคุณอาจจะได้เจอคนที่จะมาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติต่างภาษาก็อาจเป็นไปได้ก็ขอให้คุณค่อยๆศึกษาดูใจกันไปสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการมีบุตรหลานเพิ่มเติมขึ้นก็อาจเป็นไปได้ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความห่างไกลกันพอสมควรอาจจะมีความรู้สึกว่าคุยกันบางครั้งก็อาจจะไม่ถูกคอในบางเรื่องบางราวแต่ก็ขอให้คุณมีความคิดหรือใช้เหตุใช้ผลในการพูดจากันคุณก็จะสามารถประคับประคองความรักของคุณได้เป็นอย่างดีอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบหรือการเงินที่คุณจะต้องรับผิดชอบทำให้คุณตึงเครียดกับคู่ของคุณก็อาจเป็นไปได้ก็ขอให้คุณพยายามแบ่งแยกระหว่างชีวิตการทำงานและครอบครัวก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับการครองคู่ ระหว่างคุณกับคู่ของคุณและครอบครัวได้อย่างไม่ยากเย็น